สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้าง The Market ราชดำรินะคะจำง่ายๆว่าห้างนี้ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ข้างบิ๊กซีแล้วก็มีดองกี้ด้วยนะคะ ที่ต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าบุฟเฟ่บ้านหญิงเนี่ยเปิดที่สาขานี้สาขาเดียวนะคะ
วันนี้มาทานร้านบ้านหญิงที่ the market นะคะ ก็มีเวลาทานทั้งหมด 2 ชั่วโมง เราเลือกเป็น โปรแบบ standard นะคะ ราคาเหมือนเห็นใน Hungry Hub 589 นะ ถ้าเราจำไม่ผิดเดี๋ยวลองดู แต่ในนี้เขาเขียน 598 ค่ะ แล้วก็ มีเมนูพรีเมียมนะคะ 5 อย่าง มีปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทย ปูผัดผงกะหรี่ กุ้งแม่น้ำซอสมะขาม เนื้อย่างจิ้มแจ่ว แล้วก็ทะเลคั่วพริกขี้หนูสวน เราเลือกได้คนละอย่าง ก็มีพวกต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ ต้มแซ่บ เมนูมีประมาณโหมีเยอะอยู่นะคะ มีหน้าสองด้วย หน้าสองก็56เมนูแล้วนะ ก็ยังมีหน้าสามนี่จะเป็นพวก ของหวานกับของประกอบ อ๋อที่เป็นข้าวไข่ข้น รวมแล้วเขา list มา79เมนูเลยทีเดียว สั่งได้เลยใช่ไหมคะ เอากุ้งแม่น้ำซอสมะขามค่ะ แล้วก็เนื้อย่างจิ้มแจ่ว โอเค โอเคค่ะเอาชีส ยำเข้าไป
สั่งอาหารไปเยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเนี่ยเราก็ลองไปดูถ้าเป็นพรีเมียมเมนูนะคะ เพิ่มอีก 100 บาทเนี่ยสำหรับบุฟเฟ่เนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาก็จะเป็นน้ำหวานนะคะ อีกประมาณ 10 อย่างให้เลือก แต่ว่าเมนูอื่นๆเนี่ยแทบจะเหมือนกัน 100% เลย อันนี้เขาเขียนไว้ให้นะคะว่าเราหมดเวลาทานอาหารกี่โมง
เขามีเมนูห้ามพลาดด้วยนะคะ เมนูห้ามพลาดเขาบอกมีกุ้งคั่วพริกขี้หนูสวน ต้มยำกุ้ง เนื้อปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้น่าจะเป็นแบบ5 must eat นะคะ ของร้านนะไม่ใช่ของบุฟเฟ่แต่ในบุฟเฟ่ก็จะมีเมนูพวกนี้อยู่บ้างนะ เท่าที่เห็นก็มีเนื้อปูผัดผงกะหรี่ กุ้งคั่วพริกขี้หนูสวนเนาะ ต้มยำกุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากจะอยู่ใน ที่เป็นพรีเมียมเมนูเลือกได้คนละอย่าง เรียกได้ว่าเราพลาดทุกเมนูวันนี้ ยังไม่ได้สั่งเลย สักเมนูแนะนำนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน ชิมอาหารที่ไม่ได้แนะนำก่อนก็ได้ สองจานแรกมาแล้วนะคะ หมึกผัดกระเทียม กระเทียมเยอะดี แต่ว่าดูยังไม่แห้งอาจจะเป็นสไตล์ป้าหญิงนะคะ เดี๋ยวต้องลองชิมดู แล้วก็เมนูไวหวานนะคะ ปอเปี๊ยะแฮมชีส ที่ต้องกินคู่กันนะคะ มันเบรกแตก จะเป็นคล้ายๆเฟรนช์ฟรายที่ชุบแป้งมานิดนึงค่ะก่อนทอดนะ เพิ่มความ texture กรุบกรอบเข้าไป หรือเรียกว่าเพิ่มความแคลอรี่ก็ได้นะ และนี่คือยำหมูสับภูเขาไฟนะคะ คำว่าภูเขาไฟน่าจะมาจากอันนี้นะเราว่าดูซิไข่ ถ้าไข่ไม่ไหลก็ไม่ใช่ภูเขาไฟ หรือเปล่า อ้าวไข่แดง <laughs> ไข่แดงน้อย ไข่ฟองเล็ก ไข่แดงน้อยไปหน่อย เลยไม่ค่อยภูเขาไฟนะคะ ลองชิม ยำหมูสับภูเขาไฟ ดีค่ะ เป็นอะไรที่มีหลาย texture ทั้งไข่แบบเหลวๆเนาะ หมูสับแล้วก็ หมูกรอบ เรียกว่าอะไรดีอะ เรียกว่าหนังหมูดีกว่า <laughs> หนังหมู กากหมู กากหมู มี texture แปลกๆเยอะดี เป็นยำที่ไม่ได้จัดจ้านมากนะคะ เหมาะกับเราที่แบบไม่ได้กินเผ็ดเยอะ เมนูพรีเมียมอีกอันมาแล้วค่ะ สเต็กเนื้อจิ้มแจ่ว แจ่วอยู่นี่ โอเค แจ่วอยู่นี่ เขาบอกว่าอยากได้สุกแค่ไหนพี่ก็เอาหน้ากระทะเอาเองนะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะมาแบบสุกไปหน่อยนะคะ เอามัน กองรวมกันไว้ก่อน เดี๋ยวมันสุกเกิน เดี๋ยวแห้ง โอ้ ลืมถ่ายรูป <laughs> ถ่ายเป็นหมูพีระมิดก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อ จิ้มแจ่วพีระมิด สุกไปหมดแล้ว ว้าบ เนื้อนุ่มค่ะ ไม่น่าเชื่อ เนื้อดี เนื้อดี แนะนำค่ะ เมนูนี้ ต้องบอกเขาอาจจะขอเขาแบบอย่าให้สุกไปเยอะ ขนาดสุกพอสมควรก็ยังนุ่มดีนะคะ อันนี้แนะนำควรสั่ง อันนี้เป็นมาม่าไข่ข้นนะคะ แทนข้าวไข่ข้น แล้วก็นี่ ลาบทอด เดี๋ยวมาชิมกัน ว้าว
ส่วนของมาม่านี่เฉยๆนะคะทำเองได้นะ
มาอีกอย่างนะคะ ต้มข่าไก่ นี่โห เครื่องเยอะ เครื่องเยอะ นี่ค่ะ หยดหยด
เราว่าต้มข่ายังรสชาติจัดน้อยไปนิดนึงค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะเขาอาจจะทำไว้เป็นสูตรสำหรับขายต่างชาติด้วยหรือเปล่านะคะ เมนูพรีเมียมพระเอกอีกจานของเรามาช้าสุดเลยนะคะ
เอาเลย อ๋อ จิ้มตรงหัวได้ไหม นั่นแหละ เอาเข้ามาหน่อยวับ กุ้ง
รสชาติของซอสมะขามดีนะคะ หอมเจียวที่มาด้วยก็กรอบนะ เสียดายกุ้งบางส่วนอาจจะ overcook ไปนิดหน่อย แล้วก็ในบุฟเฟ่ก็จะให้ได้แค่3ตัวนะ ทานแล้วก็อยากทานเพิ่มอีกค่ะ
สำหรับของหวานนะคะ จะมีให้เลือก5อย่างนะ จะมี อันนี้เป็นทับทิมกรอบกับน้ำแข็งไก่หิมะนะคะ แล้วก็มีลอดช่อง มี เฉาก๊วย แล้วก็มีผลไม้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเยลลี่เงาะนะคะ เราเลือกตัวทับทิมกรอบมา ดูน่าทานทีเดียว เกล็ดหิมะนุ่มเลยค่ะ คล้ายๆบิงซู ชิมกันซะหน่อย ดีค่ะ อร่อย อร่อย นี่ให้ดูขนมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ลอดช่อง เสิร์ฟในขันเหมือนกับตัวทับทิมกรอบนะคะ
ส่วนนี้ก็จะถ่าย ของหวานอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในตู้มาให้นะคะ เป็นเยลลี่เงาะนะ จบลงไปแล้วนะคะกับการทานบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารบ้านหญิง 2 ชั่วโมงด้วยกัน ก็เรียกได้ว่ามาย้อนวันวานค่ะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่เราทานบ่อยสมัยอยู่มหาวิทยาลัยนะ แล้วก็เมนูที่รำลึกความหลังก็ได้สั่งครบก็คือมันเบรกแตกกับปอเปี๊ยะแฮมชีสนี่เป็นที่หนึ่งในดวงใจนะคะ ใครอยากตามมาทานนะก็ตามมาได้ที่ the Market ราชประสงค์นะคะ จองผ่าน Hungry Hub ก่อนนะคะ ถึงจะมาทานได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ